สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อยู่กับกวาง JIRAPORN เช่นเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมกวางจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์ที่มีการผูกไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ว่าเราผูกไว้กับธนาคารอะไร โดยที่ไม่ต้องตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันของทางธนาคารค่ะ ซึ่งมี สอง ขั้นตอนในการตรวจสอบง่ายมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เตรียมเพียงแค่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน และหมายเลขโทรศัพท์มือถือเท่านั้นก็สามารถตรวจสอบได้แล้วค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะคุณผู้ชม เราจะมีการตรวจสอบนะคะ ผ่านเว็บไซต์ของ Google ค่ะ ให้พิมพ์คำว่า พร้อมเพย์ ดอท เอส ซี บี ค่ะ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดค้นหาได้เลยค่ะ เลือกที่เว็บไซต์ เอส ซี บี พร้อมเพย์ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ระบบ เอส ซี บี พร้อมเพย์ค่ะ ให้กดเข้าไปคำที่เริ่มสมัครใช้งานค่ะ ระบบจะมีการให้สมัครนะคะคุณผู้ชมบัญชีพร้อมเพย์ค่ะ ซึ่งเราจะมีการตรวจสอบนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะคุณผู้ชมให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเราค่ะ เพื่อรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันค่ะ ช่องที่สองนะคะจะเป็นการกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนทั้ง สิบสาม หลักค่ะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จสิ้นทั้งสองช่องแล้วนะคะคุณผู้ชมให้กดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะกรณีที่เรามีบัญชีของทาง เอส ซี บี นะคะ ระบบก็จะมีการแจ้งชื่อของเราในส่วนของด้านบนค่ะ
กรณีที่เราไม่มีบัญชีของทาง เอส ซี บี นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถตรวจสอบได้เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่เราได้รับ เอส เอ็ม เอส เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณผู้ชมค่ะนำรหัส โอ ที พี มากรอกลงในช่องได้เลยค่ะ
ซึ่งเราจะต้องมีการนำข้อมูลนะคะ หมายเลข โอ ที พี มากรอกลงในช่องนะคะคุณผู้ชม หลังจากนั้นเราก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลได้ค่ะ หลังจากที่เราได้รับรหัส โอ ที พี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม ให้นำมากรอกลงในช่องด้านล่างนะคะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะ ระบบจะมีการแจ้งสถานะการผูกบัญชีพร้อมเพย์ของเราค่ะ ในส่วนของหมายเลขโทรศัพท์มือถือของกวางนะคะคุณผู้ชม ก็มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ซึ่งทางระบบนะคะก็จะมีการแจ้งว่าเรามีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้หมายเลขบัญชีธนาคารอะไรค่ะ ในส่วนของข้อมูลด้านล่างค่ะคุณผู้ชมเป็นการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ซึ่งข้อมูลด้านล่างค่ะก็จะมีการแจ้งนะคะว่าเรามีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารอะไรค่ะ หมายเลขบัญชีพร้อมเพย์นี้นะคะ มีการผูกบัญชีไว้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์อยู่ ถ้าหากว่าต้องการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับทาง เอส ซี บี นะคะ กรุณายกเลิกการผูกพร้อมเพย์นั้นก่อนค่ะ ระบบก็จะมีการแจ้งนะคะคุณผู้ชมว่าเรามีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารอะไรนั่นเองค่ะสำหรับคุณผู้ชมค่ะที่ไม่มีแอปพลิเคชันของทางธนาคาร สามารถตรวจสอบได้ผ่านเว็บไซต์พร้อมเพย์ เอส ซี บี ได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีการตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ กรณีที่คุณผู้ชมนะคะมีแอปพลิเคชันธนาคารก็สามารถตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันได้นะคะ ซึ่งก็จะมีหมวดหมู่พร้อมเพย์ให้เลือกค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่จะได้รับสิทธิ์วงเงิน ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ในเดือนกันยายนนี้ค่ะ กลุ่มแรกที่จะได้รับสิทธิ์คือกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน และกลุ่มผู้พิการนั่นเองค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนใช้สิทธิ์ตามบัตรประชาชนอยู่ทุกวันนี้นะคะ จะต้องมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เสร็จสิ้นก่อนวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ด้วยนะคะ เพื่อจะทันในการจ่ายเงินรอบแรกค่ะ กรณีที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไม่ทันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ วงเงินนะคะท่านก็จะโดนตัดไปโดยที่จะไม่ได้รับสิทธิ์ค่ะ ซึ่งวงเงินดังกล่าวนะคะ ก็จะกลับเข้ารัฐเช่นเดิมค่ะ และท่านก็จะโดนตัดสิทธิ์นะคะ ซึ่งในช่วงนี้ค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ มีจำนวน สอง ล้านกว่าคนนะคะคุณผู้ชมที่ยังไม่มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ค่ะสำหรับวันแรกนะคะที่จะได้รับสิทธิ์วงเงิน ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท จะเริ่มจ่ายนะคะคุณผู้ชมในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้แล้วนะคะ ซึ่งก็จะจ่ายในกลุ่มผู้ที่เป็นกลุ่มผู้พิการค่ะจำนวน สองจุดหก ล้านคนส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะมีการจ่ายตามหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ลงท้ายหมายเลขศูนย์ค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนค่ะ จะเป็นการจ่ายเงินนะคะ ให้กับกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้สิทธิ์บัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขลงท้ายบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง และก็หมายเลขสามค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะ จะเป็นการโอนเงินนะคะ ให้กับผู้ที่มีบัตรคนจนค่ะ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยหมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขหก และก็หมายเลขเจ็ดค่ะ ในวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า กันยายนนะคะ จะไม่มีการจ่ายวงเงินนะคะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าติดเสาร์อาทิตย์ค่ะ ในวันที่ สามสิบ กันยายนค่ะ ก็จะมีการเริ่มดำเนินการนะคะ โอนเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรคนจนค่ะ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยหมายเลขแปด และก็หมายเลขเก้าค่ะ ตรวจสอบบัญชีให้ถูกต้องให้เรียบร้อยด้วยนะคะคุณผู้ชม เพื่อเตรียมรับวงเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาล รับเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ สามารถซื้อสินค้าได้ทุกรูปแบบได้ทุกพื้นที่นะคะ สามารถใช้จ่ายได้ตามความสะดวกเลยค่ะ